เรียบร้อยครับผม เข้าป่าไปละ สุดๆครับตัวนี้สุดๆ ขาลมครับเสียงใหญ่ น้ำหรือเปล่าวะกลางนาเลย หาทางเดินกัน บินไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็กลับมา เต็มข้อครับพี่น้อง สุดยอดครับตัวนี้สุดยอด ผม สุดยอดเลยครับตัวนี้นะฮะ เลี้ยงครับเลี้ยง ถือว่านกต่อผมจะยอมแล้วนะครับผมเอาจนได้ครับ เอาจนได้ครับผม หลายกาดครับตัวนี้ครับเสียงใหญ่ ขาลมดีครับผม ใช้เวลาตัวนี้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเลยนะครับ บินไปหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็วนกลับมาใหม่ รอบนี้ลงไกลแล้วครับมันไปยืนอยู่ตรงโน้นนะครับไปยืนอยู่ เนินดินครับมันมาตรงนี้ครับผม ขันแล้วก็เดินหนีขันแล้วก็เดินหนีนะ รอบนี้เรียบร้อยครับลงมาตรงเป้าเป๊ะ